สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ วันนี้มาดู วิ่งบนนะครับตัวเดียว เป็นสูตร เลขเด่นบนนะครับตัวเดียว ไม่ปักหลักนะครับก็คือสามารถมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรที่มีสถิติอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบเอ็ดงวดนะครับ สิบเอ็ดงวดสูตร เดินเองนะครับ อ่า สามงวดติดนะครับนำมาเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านที่จะได้นำเอาข้อมูลนะครับ ไปคิดแล้วก็วิเคราะห์ พิจารณา เพื่อประกอบการตัดสินใจในการนำไปหาเลือกซื้อ รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโดยตัวของเพื่อนๆเอง ทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงนะครับ <coughs> การบวกกันของตัวเลข จากสถิติการออกของรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดที่ผ่านมานะครับดังนั้น ข้อมูลและก็แนวทางนั้นจึงเป็นเพียงการคาดคะเน และก็คาดเดาเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้จริง ว่าผลการออกรางวัลนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับ ทุกๆสูตรทุกๆการคำนวณจึงเป็นเพียงแค่นะครับการคาดคะเนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะนำข้อมูลนะครับไปใช้งานนะครับควรที่จะใช้ วิจารณญาณของท่านนะครับในการรับชม และเลือกตัดสินใจนะครับที่จะเลือกใช้ ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ สูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวกันนะครับสำหรับงวด อ่า งวดนี้นะครับก็จะเป็นงวดที่สิบสองนะครับของสูตรเนาะ เรามาดู สูตรและก็วิธีการคำนวณตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนั้นเริ่มเดินกันเลยนะครับ สูตรนี้เริ่มเดินงวดแรกนะครับรางวัลเลขท้ายอ่าสามตัวบนนะครับแปดเจ็ดสองนะอ่าเดี๋ยวแอดจะขออนุญาต ขยายสักนิดหนึ่งนะครับ แปดเจ็ดสองนะครับ ก็จะใช้งวด หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองนะครับ หนึ่งสองห้า สองเจ็ดสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างศูนย์เก้า เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหกแปดหนึ่ง ครั้งที่สอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์นะครับ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง ครั้งที่สองสามแปดหก อ่านะครับ งวดแรกนะที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ตำแหน่งที่บวกของสูตรนะครับอ่าทีนี้เรามาดูนะตำแหน่งที่บวกของสูตร สูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับสูตรนี้ใช้ตำแหน่งบวกก็คือหลักแสนนะครับ อ่าสองครั้ง หลักหมื่น สองครั้ง หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้ง และก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็นำมาบวกด้วยห้าคงที่นะครับอ่า มาดูงวดแรกกันนะครับ บวกตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งครั้งกันก่อนนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับสองบวกสองได้สี่ ผลบวกงวดแรกก็จะได้เท่ากับสองนะครับบวกสี่ได้หก หกบวกหกอ่าได้เท่ากับสิบสองนะครับ สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสามนะครับ สิบสามบวกห้าได้เท่ากับสิบแปดนะครับได้สิบแปดเราเอาผลเฉพาะหลักหน่วย ตัวเดียวเลขแปดนะครับ งวดแรกได้วิ่งแปดตัวเดียวนะครับ อ่างวดแรกนะครับ วิ่งแปดตัวเดียวเข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนแปดเจ็ดสองนะครับอ่า งวดที่ผ่านมาวิ่งตัวเดียวศูนย์นะครับอ่าวิ่งตัวเดียวศูนย์นะ คำนวณงวดที่ผ่านมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับนะ <coughs> ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง เจ็ดสี่สาม เก้าห้าหนึ่ง สองตัวล่างหก สาม เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสาม ครั้งที่สองนะครับสามสามห้า เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้า เลขท้ายครั้งที่สอง สามสี่เก้า อ่ามาดูงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนั้นได้วิ่งตัวเดียวศูนย์นั่นเองนะครับ ตำแหน่งบวก หลักแสนนะครับสองครั้ง หลักหมื่นสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขห้าคงที่นะครับ เจ็ดบวกกันสองครั้งได้สิบสี่นะครับสี่บวกกันสองครั้งได้แปดอ่าผลบวกนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ รู้ผลกันแล้ว สี่บวกแปดได้สิบสองนะครับสิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้า ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบนะครับเราเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับ งวดที่แล้ววิ่งตัวเดียวศูนย์ นั่นเองนะครับก็ เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนอ่า ทีนี้เรามาดูนะครับงวดนี้กันนะครับอ่างวดนี้นะหนึ่งธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ ห้า ห้าเจ็ด เก้า เก้าศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งสี่ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง เลขหน้าครั้งที่สอง สามสี่หก เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดแปด เลขท้ายครั้งที่สอง เก้าหกหนึ่ง อ่างวดนี้ จะได้วิ่งอะไรนะครับ <coughs> ขอโทษครับผมอ่ะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ใช้หลักแสนนะครับสองครั้ง หลักหมื่นสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยห้าคงที่นะครับ อ่า ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบนะครับ เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบ เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับ ก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหกได้เท่ากับสิบนะครับ สิบบวกแปดได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับ เอาผลเฉพาะหลักหน่วยตัวเดียวเลขสามนั่นเองนะครับ วิ่งบนตัวเดียวงวดนี้นะครับ จะเดินต่อเป็นงวดที่สี่หรือไม่นะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ ได้เลขสามอ่านั่นเองนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ <coughs> สูตรนี้เดินมาแล้วสามงวดนะครับอ่าเดินมาแล้วสามงวดติด นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตร อ่ะนะครับอาจจะ ไม่โฟกัสนะครับเนาะอ่ะขออภัยด้วยนะครับเนาะ สูตรนี้เดินนะครับมาแล้วสามงวดนะครับนะอ่าสามงวดรวดนะครับอ่าเป็นสูตรที่ปล่อยเดินมาแล้วสามงวดนะ อ่ะก็ ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ เลขสามติดในชุดสองตัวบนเราหรือไม่นะครับติดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเด่นทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยเลยนะครับ เด่นทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยเลยนะครับวิ่งสามนะครับนะอ่า โดยเฉพาะหลักสิบ เด่นสามเจ็ดเก้านะครับอ่าวิ่งมีศูนย์สามด้วยนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่า ก็ เอาไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับ ตัดสินใจในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จบ ข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ